ฉันขอร้องเอง เธอต้องการให้เราขอร้องใช่ไหมล่ะ
ทำอะไรอะคุณเปรียว
พวกเธอสองคนฟังแล้วก็ดูฉันให้ดีนะ คุณคริสคะ ได้โปรดกลับมาทำงานร่วมกับเราเถอะนะคะ พวกเราต้องการคุณ พวกเรารู้แล้วค่ะว่าไม่มีใครที่แทนคุณได้ เห็นไหม มันไม่เห็นยากตรงไหนเลยเนี่ย ที่มันยากก็เพราะพวกเธอสองคนตั้งแง่กันนะสิ เธอก็เหมือนกัน ถ้าเรื่องแค่นี้มันทำให้เธอรู้สึกแย่ ฉันจะบอกอะไรให้ ฉันท้องไม่มีพ่อ พวกเธอสองคนมีอะไรแย่กว่าฉันไหม
นี่ใครเข้าเรื่องแบบนี้มาบลัฟกันฮะ
เธอท้องจริงๆเหรอ
จริงอะสิ